ประกาศจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ต้องการรับบริจาคพลาสมาจากผู้ป่วยที่หายแล้ว คุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ เป็นผู้ป่วยเพศชายที่รักษาโควิด สิบเก้า หายแล้ว ออกจากโรงพยาบาลแล้วเป็นเวลา สิบสี่ วัน พร้อมใบรับรองผลตรวจเป็นลบ ได้ออกจากโรงพยาบาลและกักตัวที่บ้านครบ ยี่สิบแปด วันแล้ว มีอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี น้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า กิโลกรัม มีสุขภาพแข็งแรงดี พำนักอยู่ในบริเวณกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล เพื่อความสะดวกในการเดินทาง หากท่านเข้าเกณฑ์คุณสมบัติเบื้องต้นและมีความประสงค์จะบริจาคพลาสมาเพื่อทำยารักษาผู้ป่วย สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ คิว อาร์ นี้นะคะ หรือสอบถามที่โทร ศูนย์สอง สองห้าหก สี่สามศูนย์ศูนย์ สำหรับท่านอื่นๆนะคะ สามารถบริจาคกล่องกระดาษใช้แล้ว เพื่อไปทำเตียงสนามรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนมากในขณะนี้นะคะ สามารถบริจาคได้ที่ห้างโลตัสทุกสาขา โดยบริษัท เอส พี ซี จี จะนำไปรีไซเคิล ทำเตียงบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันและขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์แนวหน้า และขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ